Nvidia RTX 50 Super อาจจะถูกยกเลิกหรืออาจจะเป็นการปรับแผนใหม่ของ Nvidia ที่ไม่เหมือนกันข่าวลือสุดชวนในวงการ PC กำลังร้อนระอุด้วยที่ช่วยให้เราเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงการผลิต GDDR7 ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาที่สำคัญสำหรับการ์ดจอผู้บริโภคติดขัดปัญหานี้เกิดจากความต้องการชิปหน่วยความจำสำหรับเซิร์ฟเวอร์ AI ที่พุ่งสูงซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้การผลิต GDDR7 สำหรับการ์ดจอผู้บริโภคติดขัดไปหมดปัญหาที่เกิดจากการผลิต DDR5 และ LPDDR5X ที่ถูกเร่งเพื่อรองรับกระแส AI ทำให้โรงงานของ Samsung Micron และ SK Hynix ต้องแบ่งกำลังการผลิตไปทางนั้นแม้ว่า Samsung จะเริ่มผลิต GDDR7 ขนาด 3GB ในระดับแมสมวลแล้วแต่ผู้ผลิตอื่นยังจำกัดที่ 2GB เท่านั้นส่งผลให้ต้นทุนโมดูล GDDR7 พุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะรุ่น 3GB ที่ RTX 50 Super ต้องการเพื่ออัปเกรดประสิทธิภาพจากรุ่นปกติหากข่าวลือนี้เป็นจริงการยกเลิกซีรีส์ GeForce RTX 50 Super อาจจะเป็นประเภทของการปรับแผนใหม่ของ Nvidia ซึ่งอาจเป็นการเลื่อนกำหนดการเปิดตัวหรือเป็นการยกเลิกทั้งซีรีส์ซึ่งรวมถึงรุ่นอย่าง RTX 5080 Super และ 5070 Super ที่คาดว่าจะประกาศในงาน CES 2026 แต่จากประวัติศาสตร์ของ Nvidia ที่เคยเจอปัญหาสต็อกขาดใน RTX 40 Series แล้วยังขายทะลักได้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เชื่อว่าการยกเลิกทั้งหมดไม่น่าเกิดขึ้นง่ายๆอีกด้วยปัญหานี้อาจนำไปสู่ผลกระทบอื่นเช่นราคาการ์ดจอ RTX 50 Series ปัจจุบันที่เพิ่งเปิดตัวไปอาจปรับขึ้นอีกโดยทอม S. Hardware สันนิษฐานว่าต้นทุน GDDR7 ที่สูงจะทำให้ราคา MSRP ของ Super Series เพิ่ม 30-50 ดอลลาร์หากยังเดินหน้าผลิตต่อซึ่งจะยิ่งทำให้ตลาด GPU สีเขียวแพงขึ้นไปอีกท่ามกลางความต้องการจากเกมเมอร์และครีเอเตอร์อย่างไรก็ตามปัญหา นี้อาจนำไปสู่ผลกระทบอื่นเช่นราคาการ์ดจอ RTX 50 Series ปัจจุบันที่เพิ่งเปิดตัวไปอาจปรับขึ้นอีกนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เชื่อว่าปัญหา GDDR7 จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนวงการหรือแค่ดราม่าชั่วคราวโดยบางคนมองว่าบริษัทอาจหันไปใช้ GDDR6X แบบเก่าแทนเพื่อเร่งสต็อกให้ทันแต่สิ่งที่แน่นอนคือการขาดแคลนหน่วยความจำจาก AI กำลังกระทบห่วงโซ่อุปทาน GPU ทั่วโลกในบทสรุปนี้ความสำคัญของการ์ดจอระดับไฮเอนด์จากทีมกรีนจะแพงต่อไปอีกนานความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงการ PC กำลังเป็นสิ่งที่ธรรมชาติและความสำคัญของการ์ดจอระดับ ไฮเอนด์จากทีมกรีนจะแพงต่อไปอีกนาน